สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้า บรรยากาศตอนเช้า ดูลูกชาย ลูกชายขี้ดื้อ อุ้ย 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 ไปแล้ว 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 อุ้ย อัดแรงมาก อัดแรงมาก ตื่นแต่เช้า ออกกำลังกายกลางแจ้ง เอ้า เอ้า บุ๊บ บุ๊บ อุ้ย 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 ถึงไหมเหรอวะ สุดยอด สุดยอด เอาเลย อัดเลย อัดเลย อัดเลยจ้ะ วันนี้ได้ของเล่นมาอีกใหม่ ไม่รู้จะได้กี่นาที จะทนความรุนแรงของเพชรจ้าได้ไหม จะทนความไอเด็กพลังเยอะได้ไหม อย่าจ้อง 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 มองมันสิหัก ตื่นขึ้นมาไม่ทำอะไรนะครับ คิดหาแต่ทางจะออกคอก นอน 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 อุ้ย มาทางพี้ อุ้ย ไปโชว์ยังทางพุ้น หล่น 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 นั่น แวบจ้อย เอาไปขมใส่ตอไม้ มันเคยเหลือบ่ แตก ขาดเลยเนาะ นั่นเนาะ บอกแล้วไม่ถึงกี่นาที ขาดแล้วค่ะแม่ๆ ขาดแล้ว เอาไปกดใส่ตอไม้ มันเคยเหลือบ่ เอามา มา ออกมา ออกมา สิ้นลมหายใจแล้วนะครับ มาแม่จะเอาออกมา บ่ต้องเล่น มาทางนี้ ทางนี้ เอ้ย เร็ว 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 จ้า มาเด้อ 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 พูดยังไม่ขาดคำเลย ขาดแล้ว ดู เอาไปกดใส่ตอไม้ มันจะไปเหลืออะไร เด็กน้อยเอ้ย เล่นของนี่เนาะ มีอะไรไม่ได้ถึง 5 นาทีเลย สิ้นลมหายใจหมดเย็ดสมอลเล่แล้ว เล่นรุนแรงขนาดนี้จะมีอะไรเหลือล่ะฮะ ชอบเล่นของนิ่มๆ ของแข็งๆ ไม่ชอบ มาทางนี้ เร็วเร็ว เล่นเลย เล่นเลย มันขาดแล้วอันนั้นน่ะ ลูกนิ่มๆ น่ะขาดเรียบร้อยแล้ว <laughs> เตะอะไรมันแวบแล้วเนี่ย เอา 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 ไม่เหลือแล้ว ไม่ถึง 5 นาทีเลย พูดยังไม่ขาดคำเลย เอา เอา อุ้ย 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 อัด อัด อัดชีส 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 เด็กขี้ดื้อ มีแต่ไอ้ยางรถหรือที่ทนเล่นได้นาน แม่จะหยาดแล้ว ไอ้แม่จะหยาดแล้วเนี่ย แม่จะแย่งแล้วเนี่ย มีชิ้นเดียวที่เล่นได้นานคือล้อรถ <laughs> ที่ไม่รู้จักแตก เล่นได้ไม่กี่นาที <laughs> หมดลมหายใจแล้ว แตก มูลอุยปุย เอาไปกดใส่ตอไม้ ไปกดใส่ตอไม้มันเคยเหลือบ่ เอา เอา เล่นแบบไม่มีลม รุนแรงมาก น้อยนะ น้อยนะ ปะเลย ปะเลย คุณแม่ก็อย่านั่นน่ะ คุณแม่ก็จะเอาไปกัดนั่นน่ะ ปล่อย บอกแม่ปล่อย บอกคุณแม่ปล่อยเลย อย่าเล่นของผม บอก อย่าเอาของผมไปเล่นนะครับแม่ เด็กจอมซน พ่อลือมาแล้ว พ่อลือตีแน่นอนเลย พ่อลือทำโทษเด็กเลย ทำลูกบอลแตกอีกแล้ว พ่อลือมาแล้ว มาดูผลงานเพชรจ้า เล่นไม่ถึง 5 นาที บอกพ่อมึง บอกพ่อสิ ลูกบอลแตกอีกแล้วครับ บอลแตกอีกแล้วครับ เจ้าจอมทำลายคอก ไม่มีของเล่นแล้วเหงาแล้วทีนี้เหงา เหงาแล้วครับ ของนุ่มๆ ของนุ่มๆทำลายไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรเล่นแล้ว ไม่ถึง 4 นาทีเลย แตก กินแล้วครับ กินมันแก้ว แซ่บบ่ ฮะ อร่อยไหม ตื่นขึ้นมากินกล้วยหมดไปสองหวีแล้ว ใส่วิตามินซี ช่วงนี้รู้สึกว่าจะกินยาง่ายหน่อย เริ่มเป็นหนุ่มแล้ว เริ่มกินยาง่ายแล้วใช่ไหมจ๊ะ แต่ก่อนกินยายาก เดี๋ยวนี้ยัดใส่กล้วยก็รู้สึกว่าจะไม่เลือกแล้วกิน เพราะว่าโตแล้ว โตแล้วเริ่มห่วงกิน มีอะไรที่ขวางหน้ากินหมด เหมือนไหม นะ นะ ไม่ดัง ไม่ดัง <laughs> มันแจว มันแจว มันแจวเขาก็ฉลาดนะครับแม่ ฉลาด มันแจวกินไม่ได้ เขาจะกดใส่ไม้ให้แตกก่อน มันแจวเป็นลูกไม่ได้ผ่า กดใส่ไม้ให้แตก ว่าจะซ่อมคอก ซ่อมคอกใหม่ เพชรจ้าพังคอกหักหมด พ่อลือไปหาช่างก็ไม่มีช่าง ช่างก็หายากมากเลย จะเอาเหล็กเก่ามาเชื่อมต่อทางด้านนู้น ไปหาช่างเมื่อวานก็ไม่มีช่าง ถ้าเป็นไม้พ่อลือทำได้ แต่เป็นเชื่อมพ่อลือทำไม่เป็น ถ้าเหล็กทำไม่เป็น ถ้าไม้พ่อลือพอทำได้อยู่ ถ้าเป็นเหล็กก็ทำไม่ได้ เชื่อมไม่เป็น เป็นแต่ช่างไม้ <laughs> ว่ายังไง ฮะ ว่ายังไง เล่นแป๊บเดียว แตก ไม่มีเล่นอีกแล้วทีนี้ แม่บอกว่าเป็นลูกสุดท้ายแล้ว ไม่มีให้อีกแล้ว จ่อยเลยไหม จ่อยเลยไหม กินอยู่ปากเคี้ยวอาหาร จับงำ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  เดินตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ย จ้า จ้า มาทางนี้เร็ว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  มา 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 สวัสดีครับ ก่อน เร็ว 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 สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ครับก่อนเร็ว ครับก่อน ครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็ว ครับ ครับ ครับก่อน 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 ครับ ครับ เร็ว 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 กล้วย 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 เอากล้วย กล้วย กล้วย ครับ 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 สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ครับก่อน ครับ ครับ วิ่ง ครับเร็วๆ อี เอ้า อี